สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google หรือ Gmail นั่นเองก็ในแอปพลิเคชัน PSI Smart นะครับนี่แอปนี้เลยนะครับใหญ่ๆเลย ด้านล่างนะครับจะมีให้ล็อกอินด้วย Facebook Gmail ตัว G นะครับแล้วก็สมัครสมาชิก แนะนำให้ใช้ Gmail นะครับตัว G เนี่ยนะครับผมเพราะว่าเครื่อง Android ของหลายๆท่านเนี่ยก็จะมี Gmail อยู่แล้ว กดแล้วเข้าได้เลยครับผมจิ้มไปทีนึง นี่ครับกดเลย หลังจากนั้นนะครับเขาจะขออนุญาตเข้าสู่บัญชีนะครับผมก็เลือกอันบนครับผม นะมีอยู่อันเดียวนะครับอันนี้ เท่านี้นะครับ ก็จะเข้าในส่วนของอุปกรณ์ได้นะครับของ เพื่อนๆช่างนะครับพี่ๆช่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอว่างเปล่า นะครับถ้าเกิดจะเพิ่มเพื่อดูกล้องเนี่ยด้านล่างกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปเพิ่มอุปกรณ์เพื่อดูกล้อง robot นะครับ การเข้าสู่ระบบด้วย Gmail เนี่ยนะครับ จะบันทึกเมลเราไว้ในแอปนะโดยที่เราสามารถดูได้ด้านซ้ายบนนะครับ ตรงรูปหัวคน กดเข้าไปเสร็จแล้วจะมีชื่อนะครับตรงนี้ชื่อนะครับบรรทัดแรกกดเข้าไปได้เลยครับทีหนึ่ง ในช่องนี้จะมีอีเมลบอกอยู่ครับเป็นอีเมลของเรานะครับอันนี้คืออีเมลของผม ในช่องอีเมล เราสามารถเอาเมลนี้นะครับผมส่งไปให้เพื่อนๆได้หรือว่าส่งให้ครอบครัวที่ต้องการจะแชร์อุปกรณ์ให้เราได้นะมาดูจากตรงนี้ครับผมอันนี้คืออีเมลนี่คือการล็อกอินด้วย Google ครับง่ายๆเท่านี้เองขอบคุณครับ